เข็มเวลามันหมุนกี่ตามเวลาได้สี่บง คุณยายเอ๋ยประจันลงหลอกขอบป่านิทานก่อนหอดบอนจัง ไก่แล้วเด้อไก่ประแดกสิแตกบ้างหลานชายเกิดมาดน เอกพลสิมาถามอีพ่อผมอยู่ใส่แท้ เฮาเสียทั้งแก่ไปเอาไปมาเป็นพ่อละอีพ่อผมมาลาเจ้าหลานเคยเว้าพ่อใหญ่กู หลานเกิดมา ผัดเคยเอิ้นแต่พ่อตู่17 ขวบปีปลาย ละมาสงสารหลานชายได้ใหญ่มาพ่อเพียง นี้ ปัตตานีแสงตาผายเห็นหลานชายลูกจากบอนแสนสมเพชอาวรณ์คือสิเจ็บปวดเล้าลูกสาวลา คอยนั่งซึม เหงาซึมซึม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยละนาม สามละตีที่นัดไว้ใส่พวกหมูไทยขุน ไปเกินเอาเสาเมืองมาเสียงดวงในวัน นี้ และทำพิธีสันเจ้าเอาหมูเข้ามาใส่มีหูเทียนและดอกไม้มาวางไว้บอนปะลำสามละตีลวงได้คนไหลลังมาโฮมได้ยินโทมโทมเสียงสานันเนืองดังก้อง และมีทางฝูงคนเฒ่า50 ปี60 กว่า ไปเป็นผัวอีลาสิมาแท้ แต่สิได้ใส่นวลนวลเอ้ยเอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ย ละนา และธรรมดาจะหนัก จากสีตีงัวดื้อหรือเป็นน้ำคนขี่เด่นหอ จนหญ้าแหลกเอเลเพมังย้อนเอยัง และลูกสาวนี้จากวัง เป็นเพราะคำสั่งเจ้าบอกเก่าท่าประกาศสิทธิ์บาทมาทวนคิดสรุปการ นอกน้ำกล บักหกเป็นคนบ้าหรือปัญญาเป็นคนสัว หูดบ่ได้เป็นผัวของคำนาง ตั้งแต่เข้าตอนมันเป่าสิสั่งลา ไปนำกันเทื่อนี้บ่หวังไปอยู่ร่วมเป็นคู่ผัวเมีย ไปเพราะเครือถาวัลย์ได้จองดึงพันเกี่ยว ลูกสาวหนีไกลบ้านเพราะหลานชายได้ลาดแก่ คุณยายเอ๋ย ความเป็นห่วงแม่นั้นมันเหลือล้นลื่นประมาณ แล้วฟังนิทานความเข้ากันยายอยู่นอนเด้อแม่ใหญ่ และแม่นผู้ใดสิได้ก้มหน้าให้เอาคอห้อย ใส่งาคำ โอ้ยน้อยาย โอ้ยน้อ โอ้ยละนา